โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ ทุกๆคนอีกครั้งนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ challenge challenge เดิมอีกแล้วนะครับ เป็น challenge เล่น perk ประจำตัวของตัวละครนั้นๆนะครับ วันนี้ที่เราจะมาเล่นคือเป็นลุง Ace นะครับ ลุง Ace นี่ส่วนมาก perk ที่เป็นของลุง Ace จะเป็นสาย ฟาร์มของเปิดกล่องอะไรพวกนี้มากกว่านะครับสำหรับใครที่เล่นสายเนี้ย ผมแนะนำว่า เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าควรเอา perk อะไรติดไปหนึ่ง perk นะครับนะ perk แรกครับที่เราจะมาดูกันคือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ เพิ่มศักยภาพความสามารถในการอ่านออร่าของคุณและทีม เพิ่มระยะการอ่านออร่า แปด เมตรนะครับ แปด เมตรนะ การอ่านออร่านะครับ perk ที่สองเพิ่มเดิมพันนะครับ perk เพิ่มเดิมพันเนี้ย ไว้อ่าเพิ่มโชค สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับ survivor ทุกคนในเกม ดิ้น hook ค้นกล่อง อะไรประมาณนี้เหมือนว่าเพิ่มโชคอ่ะ เออ เพิ่มโชคอะไรอย่างเงี้ย ใส่เพิ่มโชคไว้ด้วย ถ้าใส่ add-on ก็แบบ เออ จะเป็นเพิ่มโชคอันไหนนะ สีเขียว นี่ สี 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 สีม่วงนะครับ เป็นเพิ่มโชคก็จะทำให้โชคดีแบบ ดิ้นโอกาสจะหลุดออกจาก hook เปิดกล่องได้ของดีๆอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเพิ่มเดิมพันนะครับ เพิ่มที่ perk ที่สามนะครับ เป็น perk อ่าไพ่ตายนะครับ เวลาเราเปิดกล่องอ่ะ การันตีว่าเราจะได้ของ item ดีๆ อย่างกล่องม่วงกุญแจ อะไรพวกนี้คือแบบจะอาจจะได้ของดีๆ การันตีนะ การันเขาว่ามาอย่างนั้นการันตีนะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมี add-on ติดมากับ item ที่เราเปิดด้วย แล้วถ้าเราออกไปตูถ้าสมมติว่าเราได้เปิดได้กล่องม่วง ในกล่องม่วงมีเข็มมีขวดอะไรแบบนี้พอเราออกจากประตูไปอ่ะ ของจะไม่หาย item add-on จะไม่หายนะครับ จะได้ออกไปด้วยนะครับสำหรับ perk เซตนี้ของลุง Ace จะเป็นสายฟาร์มมากกว่า แล้วก็เพิ่มโชคให้เพื่อนแบบดวงดีใน map ในในเกมนั้นๆ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเล่นสาม perk นี้แล้วอ่ะ ที่ผมอยากจะแนะนำใส่เพิ่มอีกหนึ่ง perk ผมแนะนำอันนี้นะ เปิดกล่องครับ เปิดกล่องไปด้วยเราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหานะ เราจะเห็นออร่าของกล่องใน map อะระยะ สามสิบสอง เมตร เราจะได้วิ่งไปหากล่องโดยที่เราไม่จำเป็นต้องวิ่งกล่องอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย basement มีอยู่แล้วหนึ่งกล่องถูกปะอย่างและที่อื่นอ่ะมันจะไปวางอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเอา perk เนี้ยหนึ่ง perk ใส่ไปด้วย โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ perk ของ Ace จะเป็นสายฟาร์มกับสายเพิ่มโชคให้เพื่อนมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่าเราจะเล่น perk สายนี้ และเอาชีวิตรอดมาจากเกมยังไงนะครับผมลุย challenge perk ของลุง Ace แล้วนะครับผมผมพยายามจะไปหากล่องให้ก่อน ข้างบนมีแน่หนึ่งกล่องครับ นี่ไงเห็นไหมเปิดได้ไฟฉายเหลืองก็จริง แต่มี add-on ครับ เป็นถ่านสีเหลือง อุ้ย โอ้โห มันไปไม่ได้ ใจเย็นๆเพื่อน โอ้ทุกคนไปไงอะโล่งขนาดนี้ โล่งมาก โอ้โห อุ้ยเกือบ เกือบ โอ้โห อุ้ยเกือบไปดิรออะไรอะไม้มันฟ้าไปแล้วอะเพื่อน ขอขอโทษว่ะเพื่อนไม้มันฟ้าไปแล้วเพื่อน ไปไปไปตรงนู้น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 หนีหนีหนี รุนอยู่นี่ครับทุกคน อย่านะเนียเนียวิ่งไปนะ เนียไปปัดเลยไม่เป็นไรรู้แล้วว่ารุนอยู่เนี่ยรู้แล้วเพื่อน ยังก่อน โอ้ยัดมาแล้ว ไม่น่างกเลยเอก อุ้ยเกือบ โอ้ยโอ้โห ยัง แตกว่ะ ว่าผมแตกว่ะทุกคน ยัง เพื่อนหนีไว้หน่อยเพื่อน ไฟฉายมันปรับใหม่คือผมเล่นไม่ได้เลยอะ กันบาร์บีคิวครับ นั่งแอบมุมๆหน่อย โอ้โหอย่างนี้ช่วยยังไงวะ โอ้ ตาเรา สวยบล็อกหน่อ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 ย สวยเพื่อนต้องอย่างนี้ดิวะ ยัดแล้ว ติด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  ยัง ยังก่อน ยัง ยัง จุกเด็กจุกเด็ก จุกเด็กน้อย ถ้าผมโดนแขวนผมผมว่าเพื่อนช่วยผมไม่ได้แน่เลย อยากได้กล่องพยาบาลนะ โอ้โหเดวิดคิงตายแล้ว โอ้โห แย่แล้ว โอ้โห เสี่ยง ผมส่องไม่ได้เลยว่ะ จริงๆแผ่นเนี้ย ผมยอมว่ะ ผมส่องไม่ได้เลยอะเป็นเพราะผมไม่ได้เล่นไฟฉายเลยแผ่นเนี้ยไม่เล่นเลยอะ ผมมากจะใส่กล่องพยาบาลไปฮิวมากกว่า เร็วเพื่อน โอ้ยบอลโล สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วขอให้มีแทงหลังนะ เอ้า อย่าไปล้มหมดนะ โอ้โหแย่แล้ว อย่างนี้แย่เลย มันมีแทงหลัง โอ้ไม่มีด้วย ไม่ได้อะทุกคนผมเจ็บ เอาเพื่อนช่วยได้ โคบดิอย่าคานนี่โคบดิ ล้มแล้วนะเพื่อน ล้มแล้วนะเพื่อน อุ้ยกระจกแตก ก็มาดิ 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 อุ้ยยับแม่กับแตก อุ้ยไม่โดนได้ไง ยังเอาติดเอา โอ้โหไม่ไหวแล้วว่ะ <laughs> โอ้ย ไม่ไหวแล้วเพื่อน ได้แค่นี้แหละตูสวย โอ้ดวงไม่มี ดวงไม่มีเพื่อน สวย ยัง ยัง สวย เฮ้ยเฮีย โอ้ยรอดเฉย โอ้ย เอาแย่แล้ว เอาปิดท่อไปแล้ว ประตูอย่างเดียวเพื่อนเอาปิดท่อไปแล้ว
Just like the street lights lit this town, like a
มันไม่ค่อยได้เห็นผลกับ perk สักเท่าไหร่อ่ะ แค่ perk เดียวที่เราเห็นคือเปิดของ แล้วมี add-on ครับ perk เดียว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ perk ของ Ace นะครับเพิ่มโชคแล้วก็เปิดของได้ของดีแล้วก็จะมี add-on ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเป็นสายฟาร์มซะมากกว่าของ Ace ยังไงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ชาเลนจ์ ตัวสำหรับตัวละครของ Ace นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ